โอ้ยเดี๋ยวนี้ story อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ story เดี๋ยวนี้ไลฟ์คือแบบมันมีแบบกด ไลค์หัวใจอะไรเงี้ยได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานแม่ไปไหนมา ไม่ไปไหน นอนอยู่บ้าน วันนี้แต่งหน้าจึ้งมาก วันนี้ไปทำงานมาค่ะ ก็เลยหน้าเต็มเต็มหน่อยเนาะ ออร่าคนมงนะ สาธุ เพลงอะไรก็ได้หรอคะโหย ไม่สงสารเสียงคนฟังหรอ ไม่สงสารเสียงคนฟังหรอคะหืม นอนอยู่บ้านเท่ากับ พี่ใบเตยรู้ไหมว่าทำไมพี่ถึงชื่อใบเตย เพราะว่า อืม จริงๆแล้วพี่ชายชื่อต่อค่ะ น้องก็เลยชื่อเตย ก็มีคำว่าใบเตยมา เพื่อให้ชื่อแบบดูเต็มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยมีคนแท็กพี่ฟ้าด้วย วันนี้พี่ฟ้าน่าจะ ทำงานด้วยมั้ง แล้วก็น่าจะ เข้ายิมนอนอยู่บ้านหนึ่ง <laughs> ชอบลุคนี้มากแม่ ลุคนี้คือสวยตา ขอบคุณค่ะ อยากดูบัตรประชาชนพี่เตยจะรู้คำนำหน้านางสาวนางฟ้า ยังไง ดีจ้าใบเตย สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ สบายดีไหม เราจะได้เจอกันไหมคะ สักรอบหนึ่งของการประกวด พอดีเป็นนางรำอะค่ะ ก็เลยจีบเก่ง อ่ะ ก็รำโชว์ไปเลยสิคะ เออ สวยขึ้นเหมือนเดิมเลยแม่ เหมือนเดิมเท่ากับ เจอใบเตยต้องเห็นบี ใช่ค่ะ เพราะว่ามาทีไรใบเตยก็จะแบบว่าใช้เวลาที่เราแบบว่า ต้องมาคลายผม ต้องมาลบเครื่องสำอางเนี่ย ในไลฟ์เนี่ยค่ะ คุยกับคนดูไปด้วย สวยไปไหนคะ สวยไปนอนค่ะ ตอนนี้หมดสภาพนะคะ สวยไม่มีพัก ขอบคุณค่ะ สวยไม่มีพักว่าสั้น เอามงไหมพี่เตย มาขนาดนี้ไม่เอาได้ไงลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ จริตมองขวาง ใช่ไง อุ้ยเห็นหนังยางเลยอะ แม่กินอะไรยาง กินแล้วค่ะ กินยำมานะคะ ไลฟ์ไหนบ้างที่ใบเตยไม่หวีผม น่าจะยากนะคะ เพราะเตยเป็นคนที่แบบ ชอบหวีผมอะนะคะ ต้องได้เจอใบเตยอีกครั้งแน่นอนนะคะ signature เท่ากับหวี ไปอยู่ในกองก็คือหวีผมอย่างเดียวนะคะ ฝากบอกพี่ฟ้าว่าขอจีบได้ไหม โอ้ย ต้องไปถามเองแล้วล่ะค่ะ แม่สรุปวันนั้นแม่ตดหรืออะไรไม่ได้ตด มันเป็นเสียงเก้าอี้ทุกคน เห็นไหม มงสามมาแน่ เออ ยังไง ยังไงคะ ยังไง